ASSUMPTION UNITED.
สวัสดีครับมาสเตอร์ทอน สวัสดีครับอ่าวันนี้เด็กๆได้ทำตามแผนที่มาสเตอร์ได้วางไว้มากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อวันนี้ก็ต้องต้องต้องชมเด็กๆนะครับ เราทำตามที่เป้าหมายแล้วก็ตามตามแผนที่เราเราฝึกซ้อมกันมานะทำได้ดีเลยนะครับ ก็ต้องต้องชมเด็กๆครับ
เอ่อวันนี้จากที่สังเกตในครึ่งแรกนะครับเราถูกตัดเกมในแดนกลางบ่อยพอสมควรแล้วก็เอ่อได้ออกบอลเสียในหลายๆลูกมาสเตอร์ทอนเอ่อได้บอกเด็กๆหลังจากนั้นว่ายังไงบ้างครับ
ครับก็เราเราแก้เกมตรงนี้มาแล้ว แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเด็กเขามั่นใจมั่นใจตัวเองนะพอพอเขาโดนเพสแล้วเขามั่นใจแล้วเขาทำไม่ได้ มันก็เลยทำให้ให้ดูเกมขัดขัดกันเกินนะแล้วเราก็บอกวิธีใหม่บอกให้เขาถ้าเขาเพสแดนบนเราก็เอาบอลฟุตบอลไปกดดันแดนแดนล่างเขานะมันเขาก็โอเคทำทำได้นะพอกลับปรับ ครึ่งหมดครึ่งแรกเรามาปรับปรับ ปรับแผนนะการเล่นใหม่นะครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับก็เด็กทุกคนก็ เราซ้อมมานะนะครับแต่ละคนรู้รู้รู้ว่าแผนไหนต้องเล่นยังไงอยู่แล้วนะพอเราปรับเปลี่ยนนิดเดียวนะครับทุกคนทำได้ก็ทำให้เกมออกมาดีดูดี
เป็นคำถามสุดท้ายนะครับ เอ่อ วันนี้ครับ เอ่อจากที่สังเกตเนี่ย วันนี้เราเล่นไม่มียุบนะครับเอ่อเรามีการเอ่อฟิตซ้อมร่างกายแล้วมาสเตอร์ทอนได้แก้เกมมายังไงโอ้ทุกนัดจะมีการยุบหลังยี่สิบนาทีสุดท้ายตลอดเลยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือเราแก้ปัญหาเรื่องเรื่องตรงนี้นะครับเพราะเราจะยุบประมาณช่วงเจ็ดสิบนาที นะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อเราเน้นเรื่องการฟิตเนสนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับสัปดาห์จันทร์อังคารพุธเนี่ยเราจะเน้นพวกฟิตเนสเป็นหลักนะครับให้ให้เขาเสริมให้เขานะครับแล้วก็ สภาพร่างกายเขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับเรายืนระยะในการเล่นได้ดีขึ้นนะก็ต้องต้องชมโค้ชฟิตเนสตะวันนะครับศิษย์เก่าเรานะครับให้โปรแกรมมานะครับแล้วก็มาฝึกให้น้องๆนะครับแล้วก็มันมันเห็นผลเลยเห็นผลครับผม
ชัยชนะสองนัดติด ที่ผ่านมานัดก่อนเราบุกไปชนะสมุทรสงครามถึง สามศูนย์ นัดนี้ เราชนะ สองศูนย์ สองนัดนี้แสดงให้เห็นว่าเราคลีนชีททั้งสองนัด แผงหลังครับ มีการกำชับยังไงกับลูกทีมบ้างครับซึ่งทำได้ดีจริงๆ
ก็ถือเอ่อก็เรากำชับบอกว่าอย่าให้เสียบอลง่ายให้เซฟให้ชัวร์ที่สุดแล้วก็เล่นบอลให้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็สมาธิในการเล่นแล้วโดยเฉพาะช่วงเอ่อแรกของของการเล่นแล้วก็ช่วงสุดท้ายของการเล่นนะเพราะฉะนั้นต้องมีสมาธิในการเล่นแล้วก็เขาก็ทำได้ดี
งั้นขอบคุณมาสเตอร์ทอนครับนัดหน้าขอให้ชนะขอบคุณครับสวัสดีครับ